กันดั้มยูนิคอร์
สดสดร้อนๆขอเพลงธีมยูนิคอร์นด้วยนะ <laughs> ผมว่าแล้วทำไมวันนี้เขาตื่นแต่เช้า
happy มาก
เฮ้ย
เอ๊โอ้โห
เฮ้ย อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Hobby Gang
Hobby Gang Hobby Gang วันนี้เรามีกล่องสุ่มมาอีกแล้วอ่า
ผมเสนออีกแล้ว อ๋อ ที่ตอนแรกผมงงผมนึกเป็นเป็นแค่ตัวเดียวนะสุดท้ายมันคือกล่องสุ่มเลยเนี่ย
ใช่มันคือกล่องสุ่ม
สุ่มครับ
เออ
กันดั้มยูนิคอร์ อันนี้คือล่าสุดเลย
สดสดร้อน
สดสดร้อนๆเลย
สดสดร้อน
สดสดร้อนร้อนเอางี้เอางี้อ้วเพิ่งมาล่ามาเราจะมาเริ่มกันที่หน้ากล่องกันก่อน
ดูกันครับเป็นไงครับ
หน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะไปตัว Unicorn product ของเขาอะให้ดูหกดีไซน์
สอง
สอง Hidden Edition อ่ะมันจะเป็นสองตัวลับ
สอง secret อ่า อ่ามี secret
อะไรง่าย
อ่
สองตัว
ก็สอง secret อะ
า
อ่า
ใช่ก็จะมีตัวนี้
ยูนิคอร์น
จะเป็น Unicorn Gundam กันดั้มศูนย์สองแบนชีนอน Unicorn Gundam Awake Version Unicorn Gundam มีอาวุธกับโล่แบนชีแบนชีนอนตัว Final Battle Version Unicorn Gundam Spring Color
ตัวตัวตัวเดียวกับตัวนี้เหมือนกันนะ ตัวรับ
Secret หนึ่งสอง
secret สองตัว
คือในกล่องเนี่ยมันจะจะมีทั้งหมด
แปด
แปดกล่อง
แปดตัว
มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ตัวซ้ำนะ เพราะ
ก็
เยอะ
ว่า
คือถ้า secret ไม่ออก
เออเพราะว่าเพราะเพราะเพราะอย่างที่คุณบอกว่าปกติคือถ้ามันมีสี่
ใช่จะมีแค่หกตัวเออแล้วมาลุ้นว่าเราจะได้ตัวซ้ำหรือจะได้ secret ด้านข้างไม่มีอะไร
เออ ตัวซ้ำเป็นตัวไหน
ด้านข้างก็จะมีแค่อ่าแค่นี้อ่า
นี่นะ
เนี่ยอะไร
Hobby Bear ก็ยกกล่องไปเหมือนกัน
อ่า
เรามากันเลยมามามา Nope. เขาเรียงมาแบบเหมือนครีมนวดเลย
คือก็จะเป็นบล็อกอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ จะมีแปดกล่อง กล่องเล็กเขาก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้ เป็นอย่างนี้
ยกบล็อกมาราคาเท่าไหร่นะครับราคาเต็มราคาเต็มสามพันห้า
ประมาณสามพันห้าสามพันห้าใช่
อืม
สุ่มละ
ผมไม่แน่ใจนะ ผมว่าสุ่มเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะสุ่มมาสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยไหมประมาณนั้น
น่าจะประมาณสี่ร้อยห้าสิบ คือซีรีส์กันดั้มที่เป็นกล่องสุ่มเนี่ย
อืม
ก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีออกมาแล้วเป็นสองเวอร์ชันก็จะมีตัวเนี่ย
อ๋อ
Freedom เป็น Freedom Gundam จะเป็นตัวนี้ จะเป็นซีรีส์สอง
อืม
ซีรีส์หนึ่งก็คือกันดั้ม ไอ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด
ผมเห็นมาแล้วว่าตัว secret หน้าตาเป็นไง
Secret จะมีหนึ่งกับสอง แต่ Secret สองเนี่ยรู้สึกจะยังไม่มีใครได้เลยมั้ง
ผมเห็นแต่ตัวใสอะ
อืม อ๋อถ้า secret หนึ่งคือมีคนได้แล้ว
อ่าเลยเราแบ่งกันดีกว่าแบ่งกันคนละสองกล่องว่าใครจะได้ตัวอะไรกัน
เรามาเลือกกัน เหมือนเดิมนะ อ่ะเหมือนเดิมตามวัฒนธรรมการแกะกล่องสุ่มคิดว่าอยากได้ตัวไหนครับ เพราะว่าคราวที่แล้วอะถ้าดูคลิปสไปเดอร์แมนอะถ้าผมไปสุ่มที่ร้านนะผมไม่เกลือเลยอ่ะ
คือผมว่าอยากได้ Secret สีทองเลย
เออคุณอยากได้สีทองนะ
ใช่ผมชอบสีทอง ผมก็ต้องได้ Secret สีทอง
ต้อง secret เบอร์สองนะ
ของ
อ่ะฟังของคุณตูนก่อนก็ได้นะ
ผมอยากได้บัญชี Final แล้วก็ยูนิคอร์นสีเขียวอะ
อ่า เรามาดูกันว่าคุณตูนจะได้บัญชีไหม
Unicorn Awakening กับบัญชี
นี่กล่องแรกของคุณตูนนะ
เอาจริงนะอันเนี้ยมัน feel เดียวกับสไปเดอร์แมนเลยครับได้อะไรผมก็ไม่เกลือ
ครับ ดูกัน
มาดูกันนะครับ
เรามาดูการ์ดก่อนแล้วกันว่าคุณได้ตัวอะไรก่อน
ผมจะยังไม่ดูนะให้คุณให้ทุกท่านดูกันนะครับ
ได้ยูนิคอร์น
อ้าวบอกแบบโอ
ตัวแรกเหรอ
ยูนิ้คอร์น
ยูนิคอร์นสีชมพูด้วยร่างธรรมดาใช่ไหม
ยูนิคอร์นร่างธรรมดา
ตัวแรกเลยใช่ไหม
อ่าตัวต่อไปของคุณตูน ตัวอะไรคุณว่าตัวอะไร
ผมว่าบัญชี
บัญชี Final Battle Version นะ
เฮ้ย เฮ้ย อยากกินผมชอบตัวนี้มาก
ใช่อ่ะคุณกี้คุณกี้ว่าได้ได้ตัวอะไรนี่ออกไปแล้วสองตัวแล้วเนี่ย
ออกตัวหนึ่งไปกับตัวห้าไป
หนึ่ง อ้าวเรามาดูการ์ดกัน
คุณกี้
ของพี่กี้ได้ยูนิคอร์นที่มีที่มี
อ้าวซ้ำเหรอ
อ้าว
ที่มีโล่กับปืน
อ้าว
เราต้องไม่เกลืออยู่แล้ว นี่ได้ตัวอะไรปุ๊บไอตัวซ้ำไอ้กี้ได้ตัวซ้ำ ได้ตัวซ้ำโอ้ยโอ
โอ้ เปลี่ยนชื่อแล้วครั้บไม่ใช่พี่กี้แล้วคุณเกลือ
ยเกลือดีกว่า อ้าวของผมนี่ secret secret ได้ตัวสีชมพู
สวยงามนะ
สีชมพู ยูนิคอร์นซากุระตัวสุดท้ายแล้ว secret secret
ถ้าเกิดซ้ำอีกตัวหนึ่งก็ชัดเจนแล้วอะ
สามสี่คน
ตรงนี้คุณเม้งเกลือนะครับ
เกลือแน่เลย
สองตัว
สองตัว
ไม่ต้องลุ้นแล้วอะ
เกลือเลยโอ้
แล้วยูนิคอร์นสองตัวด้วยนะ
ได้ Final Battle Version
ของยูนิคอร์นใช่ไหม
ยูนิคอร์นเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูแต่ตัวซ้ำเราจะไม่แกะนะมาละมันขาดตัวอะไรบัญชีร่างสีทอง
ร่างทำทองธรรมดาร่างทำทอง
เกลือเลยช่วงนี้ผมแม่งจับไม่ได้ secret เลย
ถ้าซ้ำสองตัวแล้วก็ชัดเจนนั่นไง
เนี่ยใช่ชัดเจนนะ
คืออะไร
เกลือ
ซ้ำอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้นี่ไงเรามาดูกัน
ตอนนี้คุณเม้งเริ่มจ่อยนะฮะ
เต็งเลย
เริ่มจ่อยครับอยากได้สีทองอ่ะ
นี่เอาเขาแยกเขามาให้
เขาไม่ได้มาเป็นตัวเลยใช่ไหม
ก็อันนี้อยู่
เขามาเป็นตัวนี่นี่เฮ้ยสวยสวยเลยนี่
อ๋อ We Destroyer Mode อ่ะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้ Awakening อุ้ย
งานโอเคเลยนะหัวขยับได้
อ๋อขยับได้ใช่ไหมผมจะถามอยู่หลุดไหมฮะ
หัวขยับได้ ถือว่างานดีขยับหัวขยับแขนไซโคเฟมเป็นชิ้นใสเลย
อ่ะเมื่อประกอบเขาเข้าไปปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับขอเพลงธีมยูนิคอร์นด้วยนะ
เรียบร้อย โอ้โหข้างหลังนี้
อุ้ยอุ้ยโคตรสวยเลยนี่
นี่
เฮ้ยเขาผมบอกแล้วเขาไม่ธรรมดาตอนนี้ยังไม่ประกอบนะ
นี่ อ่า เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
คืออย่างน้อยถ้าแบบได้ secret ออกมาสักตัวหนึ่งมันก็ยังแบบ
เออ
มีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูไง
เราเป็นแก๊งเกลือ
ถ้าช่วงต้องสุ่มอะไรเปลี่ยนเลย hobby เกลืออู้สวยไหมและอันเนี้ยถ้าเป็นสุ่มร้านนะผมถือว่าผมไม่เกลือเลยนะถ้าผมได้เขานะผมอยาก
เออ เยอะอยู่อ
เนี่ย
c เซสซอรี่เยอะดี
ได้อยู่แล้ว Final Battle
ก็เกียร์หลายรอบอยู่
อันนี้ตัวอะไรอ๋อ
มีมีโล่ปืน
มีโล่มีปืน นี่เขาจะจะมีโล่กับมีปืน
อัน
เพื่อนๆชมหน่อยนะจ๊ะ
ตอนนี้เป็นซีรีส์เก่า
เหลือเขา
เขามีหรือเปล่า
นี่ มีแต่เขาไม่รักฉัน เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
มาว่ะ
อ่า
นี่
เท่เลย
อ๋อ
ให้เพื่อนๆดูครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
ก็ประมาณนี้ วันนี้เราบอกว่าเกลือ
วัน เกลือครับ คลิปวันที่เปิดสไปเดอร์แมนนะ โอ้โห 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 พูดกันใหญ่เลยถึง
มาวันนี้ react เบาจัง
ก็วันนี้นะ
มันเกลือไงครับ
เราก็มาเปิด Unicorn Gundam
และเราเกลือ
ก็เกลือ
แต่รอบที่แล้วอ่ะไม่ได้ secret นะ
แต่มันไม่เกลือไงรอบที่แล้วอ่ะ
เออไม่อยากได้ทุกตัวอยู่แล้วเอออันนี้แบบเป้าหมายมีไงอยากได้ตัวอะไรอะไรเงี้ย
ก็ตามแบบใช่ก็ตามแบบมันก็สวยทุกตัว
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ
มันรู้สึกเซ็งอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเขาใส่แค่
เพราะไม่ได้ซ้ำเลย
มาหกกล่องอะไรเงี้ยแล้วก็หามี
เออแค่หกเออ
secret ตัวหนึ่งให้เป็นลุ้น
อ่
ใช่
อะไรเงี้
ผมคิด
า
ยเออ ก็ยังโอเค
ว่าอันนั้นจะสนุกนะ
แอคชั่นไหม
ใช่อ่ะ เรามาพูดถึงตัวงานดีกว่า คุณกี้เห็นงานจริงแล้วเป็นไง
ผมว่างานจริงก็สวยอยู่นะเออผมก็ชอบนะเออใช่ผมก็ชอบนะถ้า
เออคุ้มจริงๆก็คุ้มนะ ก็คุ้มนะคุ้ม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 
คุ้มครับผมให้ผมผมผมโอเค ผมโอเคมากเลยสายตาผมมองไม่หยุดเลยเนี่ย
คุ้มเลย จริงๆคือใครเก็บซีรีส์หนึ่งไว้ ซีรีส์เอซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองไว้แล้วอ่ะ ก็ควรจะต้อง
อืม
ซีรีส์นี้ก็ควรจะต้องมี
ก็คงต้องมี
ผมว่าผมว่าถ้าถ้าแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากอะตัวที่คุณได้ซ้ำอะถ้าคุณแบบสมมติคุณเกลือคุณขาย
เอาไปปล่อยขายได้เออเอาขายตัวซ้ำ
เออหรือคุณจะยกให้เพื่อนคุณหรือใครอะไรอะทำอะไรได้เยอะอะ
เออ
แล้วคุณก็เก็บตัวที่คุณอยากได้มันก็ยังโอเค
เอาไป modify หรืออะไรเงี้ย ก็ได้
เออเออไอเดีย
เรื่องเรื่อง
ก็ได้
ดีครับ
ตัวซ้ำคุณถ้าคุณเป็นพวกแบบพวกทำสีทำ
ใช่
airbrush ได้ก็
อ่าก็ถ้าอยากได้ตัวสีทองก็ไปพ่นตัวสีทองเอาเลยอ่า
อ่าใช่
โอ้แต่พี่แม็กไม่ยอมแกะตัวสีชมพูออกมาโชว์อะ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้
แถวบ้านผมเรียกหมดลม ตอนแรกที่ที่แกะมานะ พอผมบอกว่าอยากได้บัญชี Final Battle Form เนี่ยแกะมาโอ้ยดีใจเลยโหสีดำเขียวสวยเลย พอเจอกล่องซ้ำปุ๊บผมเริ่มคิดแล้วเอาแล้วกู
แม่งมีตัวซ้ำเริ่มล้างไม่ดีแล้ว
อยู่อย่างนี้เลย <laughs> กูไม่สนุกเลย
แม่งล้างไม่ดีเลย ก็ได้เอามาเปิดให้เพื่อนๆดูว่างานของ Unicorn Gundam อ่ะ ที่เป็นกล่องสุ่มตัวเนี้ย
อ่า
มัน detail เป็นยังไง
มันเป็นไงบ้าง
ใช่คุณภาพเป็นไงใช่
เออสวยขนาดไหน อะไรเงี้ยคุ้มไหม เพื่อนๆอาจจะอยากเก็บ อะไรเงี้ย
ก็ถ้าใครสนใจตัวซ้ำคุณชอบคุณขี้เกียจสุ่มคุณก็ทักมาในเพจ
<laughs> ทักมาที่ Hobby Gang ได้
หรือแบบใครสนใจยูนิคอร์นเอาไปต่อก็มันก็ทักมาก็ได้นะครับ
เออ สำหรับผมก็ถือว่างานค่อนข้างดี ส่วนที่เป็นไซโคเฟรมตอนแรกผมคิดว่าเขาจะแค่ลงสีบนเนื้อพลาสติกแต่กลายเป็นว่ามันเป็นพลาสติกใส
อันนี้มันพลาสติกใส
มัน detail มันค่อนข้างจะ
อืม
เออสำหรับผมว่า happy นะ happy แต่แค่ไม่ได้ตัว secret ก็เลยรู้สึกเออเป็นน้อยๆไปหน่อย
แค่ไม่ได้ตัวที่หวัง
ถามว่าซื้อโอเคป่ะโอเคแน่นอน
โอเค โอเค
อืมใช่
โอเค หรือว่าเล่นเป็นสุ่มๆ ผมว่าก็โอเคนะเออ
เอาเอาสนุกอ่ะ
เออ เล่นสุ่มๆอ่ะ เผลอๆกล่อง เปิดกล่องแรกมาแม่งได้ตัว secret ด้วยอะไรเงี้ย ไม่ต้องซื้อยกบล็อกนะ
ใช่
ส่วนถ้าใครได้ตัว secret นะครับอยากปล่อยก็
เออ
inbox มานะ
ก็ทักมาได้อะ
ประมาณนี้แหละ
เรา unbox กันประมาณนี้ เรารีวิวกันประมาณนี้
เอางี้พี่เม้งเขามีกบล็อกหนึ่งที่เขาไม่ยอมแกะสักทีอ่ะ Conjuring อ่ะ
ไปเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา วันนี้วันนี้ผมไปเมกามาโชว์หน่อยดีกว่า
ผมว่าแล้วทำไมวันนี้เขาตื่นแต่เช้า
happy มาก
เฮ้ย
เอ๊
เฮ้ย
มันจะเป็นสไปเดอร์แมน
อันนี้แถมใช่ไหมไม่ได้อยู่ในช่วงรายการนะ
อ่า นี่แถมให้ดูแถมให้ดู อันนี้ผมเพิ่งไปได้มา ซีนสไปเดอร์แมนอ่ะ
สามคนที่มา เจอกัน
No Way Home นี่สามคนมาเจอกันแล้วไม่ไง
อ๋อฉากฉากที่มัน
อ่ะ
สไปสไปเดอร์แมนหนึ่ง
มี
เอาผมดูดูที่ว่าใครอยู่ตรงกลาง
สไปเดอร์แมนสอง ตรงกลางนี่คือแอนดรูว์การ์ฟิลด์อ่าโทบี้
อันนี้โทบี้
แล้วก็น้องทอม นี่คือมันเป็นแบบเซตมีมอ่ะ วันนี้มันเป็นงานเซลล์พอดี
มิน่าเมื่อคืนคุณเม้งก็นอนไว
ไม่ไหวอ่ะ ผมวานผมนั่งดูมันนี่ไฮจนจบอ่ะเจ็ดโมงเช้า
อ๋อที่คุณหายอ๋อที่คุณหายไปที่คุณดูมันนี่ไฮใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้าแล้วกันเรื่องกับ unbox ด้วย
หนัง
หนัง
หนังเกมของ
เกมหรือ
อ่า
เล่นอะไรเงี้ย
ใครอยากฟังเรื่องอะไรในมุมของพวกเราขอย้ำนะในมุมของพวกเรานะ
เออมา พวกพวกนี้เราเราไม่ใช่พวกกูรูขนาดนั้น
เราเล่าจากประสบการณ์
ประสบการณ์ของเราเองใช่
แต่ผมกูรู
กูรูเพราะอะไรเรื่องคิง
ผมเลี้ยงจริง ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้พวกเราด้วย
กดไลค์กดแชร์
แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์ให้พวกเราด้วย จริงๆ คือคอมเมนต์หรือว่าการกดไลค์หรือว่าการกด subscribe ให้พวกเราเนี่ย มันสำคัญต่อเรามากจริงๆนะ
สำคัญดิ
มันก็เป็นกำลังใจด้วยหนึ่งแล้วยิ่งถ้ามีคอมเมนต์มาคุยกันเราก็
มัน ใช่
เราก็ยิ่งได้รู้ว่าอ่า
มันเหมือนเราได้เพื่อนอ่ะหนึ่ง sub หนึ่งไลค์เนี่ย คือมันมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำคุณอยากรู้ไหมว่าผมซื้อร้านไหนคุณ
ใช่ครับใช่
inbox มาหาผมเลยดีกว่า แต่ไม่มีส่วนลดนะ
เขาก็
อาจจะมีก็ได้นะ
เฮ้ยมี
เดี๋ยวผมแนะนำให้ เออ อ่า
เออ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
ละ
ไปเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อ
ใช่
แล้วก็ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ไม่ว่าคุณเป็นใคร
คุณ คุณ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 
คุณคุณ คุณคุณเก็บของเขาออกจากห้องไปคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang ไปแล้วหวัดดีบ๊ายบาย